คัดมาให้แล้วกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สี่พัน โลเท่านั้น คันนี้เทียบป้ายแดงชัดๆเลยค่ะ ดูออปชั่นคันนี้กันเลยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ คุณลูกค้าเขาจะดีไซน์มาเป็นโฉมใหม่นั่นเอง จะดูปราดเปรียวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ล้ออัลลอยเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม สีของตัวรถของเขานะคะ จะเป็นสีแดงเมทัลลิกนะคะ สีพิเศษที่มาเฉพาะในรุ่นสปอร์ตและสมาร์ทเท่านั้นนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ จะติดตั้งสปอยเลอร์ให้แล้วนะคะ ตาไฟของเขาก็จะดูโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ภายในของเขานะคะ จะได้เป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้าแท้เดิมๆจากโรงงานเลย พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเลขไมล์นะคะเพียงสี่พันหนึ่งร้อย
ความสูงในไทยก็มี แต่จะเอาเกียรติสูงเลยก็ตาม
กว่ากิโลเท่านั้นนะคะถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า
นี่คือที่เรื่อง ตัวอย่างเรื่องตลกนะคะอยากของ
หน้าจอคอนโซลกลางของเขานะคะ จะได้เป็นแบบทัชสกรีน
เที่ยงสี่สิบเก้านาทีนะคะวันนี้
สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Oppo CarPlay ได้นั่นเองนะคะ
แล้ว เต้
ระบบแอร์ของเขานะคะ
ตอนนี้มาดูข่าว
จะเป็นแบบ manual นะคะ
ด้วย
ระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ
เลย
คุณลูกค้าค่ะ หากลูกค้าตัดสินใจซื้อคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ราคาต่างจากป้ายแดงนะคะ ถึง หนึ่งแสน บาทเลย และที่สำคัญวารันตีศูนย์โตโยต้านะคะ เหลือเต็มๆเลยนะคะ อีก ห้า ปี คันนี้นะคะ ผ่อนเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณค่ะ